วันนี้นะคะเราจะพามาทำเมนูขนมทานเล่นง่ายๆนะคะ เป็นช็อกบอลนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้นะคะ ก็จะมีขนมปังผงโกโก้นะคะ ขนมปังเราจะใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัมฉีกๆนะคะ แล้วก็ใช้ผงโกโก้นะคะ ยี่สิบ กรัมนะคะ ผสมคลุกเคล้าให้ทั่วขนมปังเลยนะคะ เพื่อให้ขนมปังมีสีสันเป็นเนื้อเดียวกันกับช็อกโกแลตนะคะ อ่า เราก็มาเตรียมผงโกโก้นะคะ ที่จะผสมกับ อ่า ขนมปังนะคะ ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ผสมน้ำนะคะ เพื่อละลายผงโกโก้นะคะ นิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ คนๆให้เท่ากันนะคะ ใส่นมข้นนะคะ ชนิดใดก็ได้นะคะ หกสิบ กรัมนะคะ ผสมคลุกเคล้าให้ทั่วกันเลยนะคะ พอได้ที่ละลายแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆมาเทลงขนมปังนะคะ ทีละน้อยนะคะ แล้วก็นวดนวดนวดนะคะ บีบให้เข้ากันให้เนื้อขนมปังละเอียดนะคะ เพื่อที่จะไปทำการปั้นลูก ช็อกบอลนะคะ เราก็นวดนวดนวดคึงๆนะคะ อันนี้ไม่พอนะคะ กลัวไม่พออิ่มนะคะ เราก็ทำเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ขนมปังเหลือนะคะ ผงโกโก้ที่เราผสมก็เหลือนะคะ อ่า พอได้ที่แล้วนะคะ พอที่จะปั้นเป็นลูกได้แล้ว เราก็เอามาปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ ให้พอดีคำนะคะ แต่ถ้าเกิด ใครจะทำขายนะคะ ต้องชั่งในปริมาณที่ลูกๆเท่ากันนะ อ่า เราก็มาปั้นเป็นกลมๆเหมือนลูกกระสุนนะคะ ทุกคน ปั้นปั้นปั้นนะคะ ช่วงนี้ก็ปั้นไปนะคะ ปั้นปั้นให้หมดนะคะ พอเราปั้น อ่า เป็นลูกกระสุนแล้วนะคะ ได้ช็อกบอลแล้วเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ระหว่าง อ่า รอช็อกบอลเย็นนะคะ เราก็มาตั้งช็อกโกแลตนะคะ อ่า เพื่อที่จะเอาลูกช็อกบอลนะคะ มา dip นะคะ พอเราเอาช็อกบอลที่เย็นนะคะ มา dip ในช็อกโกแลตใช่ไหมคะ มันก็จะมีความเย็นทำให้ช็อกโกแลตแข็งตัวนะคะ แล้วก็มีความกรอบนอกนะคะ แล้วก็นุ่มหนึบในนะคะ อ่า โรยเม็ดสีนิดนึงให้มีสีสันสวยงาม น่ารับประทานนะคะ ถ้าเกิด อ่า ใครสนใจนะคะ อยากจะลองทำทานเล่นดูหรือให้เด็กที่บ้านลองทานก็อย่าลืมลองเอาไปทำกันดูนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะ